อะไร ของหนูนะ
โอ๊ย
ของหนูถอยไปเลย
ก็ก็พี่หนาเห็นก่อนไม่ต้องปั่นพี่หนาจะปั่นน้องนารานะพี่หนาก็ไม่ให้ไป
แม่ พี่หนู
โอ๊ย
พี่ชายไม่ ตอนนั้นก็ไม่แบ่งขนมให้ โอ๊ย
พี่เหนือโมโหแล้วนะ
หนูก็มาโหเหมือนกันนะอย่า
พี่เหนือค่ะ
ค่ะ
นารา
ฮะพี่หนู
นาราเล่นอะไรอยู่
อ๋อไม่ได้เล่นอะไรแต่หมุนตัวเฉยๆอ๋อเย็นสบาย
นี่ดูสิพี่หนามีขนมด้วย
หนูขอกินด้วยได้ไหม
ไม่ได้นะเราก็ไปซื้อเองสิ
หนูขอหน่อย
ไม่
ไม่เอาเอา
ไม่
ขอหน่อยไม่เอา
ไม่ให้กิน
พี่หน่อใจร้ายไม่แบ่งปันเลย นิสัยไม่ดีแล้วก็มาอวดกินอีก
อืมอร่อยอยากได้ก็มาแย่งเอาสิว้า
พลามอยู่อยู่นะ
พี่หนารออยู่นะน้องนารา
เหนื่อยแล้วนะ เยอะไม่กินแล้ว
เอาแม่กินแล้วเหรอจะหมดแล้วนะ
แล้ว
ของอร่อยใครจะแบ่งให้อ่ะ
เชอะงอนพี่หน่อเพราะพี่หน่อไม่เคยแบ่งปันให้เราตอนเราฝึกแบ่งปันไม่ยอมแบ่งปันให้เลยงอนพี่หน่อ แล้วก็ฝึกปั่นจักรยานให้ได้นี่ได้แล้ว ว้าวทำไมเรา เราไปหาน้ำเย็นๆกินดีกว่าเสียงก็ไม่ค่อยดีแล้ว วางจักรยานวิ่งตรงนี้ หิวน้ำร้อนจังไปดีกว่า
อร่อย เอา ขนมหมดละกลับเข้าบ้านดีกว่า อืม จักรยานนี่นา โอ้ ใครเอามาทิ้งไว้เนี่ย เออลืมไปของก็ของร้านนี่นา โอเคน่าไม่มีใครเล่นหรอกมั้งปั่นจักรยานดีกว่า
นั่นจักรยานหนูนะที่หาขึ้นมาหน่อย อะไร ของหนูนะ
โอ๊ย
ของหนูถอยไปเลย
ก็ก็พี่หนาเห็นก่อนไม่ต้องปั่นพี่หนาจะปั่นน้องนารานะพี่หนาก็ไม่ให้ไป
พี่หนู
โอ๊ย
พี่ชายไม่เอานั้นก็ไม่แบ่งขนมให้
โอ๊ย พี่เหนือโมโหแล้วนะ นารา
หนูก็มาโหเหมือนกันนะยายา
นารา
พลังเยอะใช่ไหม
ออก ไป
อ้อ
เฮ้ย
ฮะพี่เหนือน้องนาราหยุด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 เดี๋ยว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 ฮักเฮ้ยเดี๋ยวน้องนาราไหนขอ นาราทำไมอย่างเงี้ยล่ะลูกอ่ะพี่พี่เหนือลุกเร็วๆลูกลุกทำไมสู้กันล่ะ ฮะ ฮะ ทำไมสู้กัน
ก็น้องนารานะไม่ให้จักรยานหนู
ก็ก็หนูอ่ะพี่หนูอ่ะหนูเอามาก่อนแล้วหนูไปกินน้ำใช่ไหมแล้วพี่หนูก็มาขโมยอ่ะ
ไม่แย่งกันนะคะไม่แย่งกัน
ก็น้องนาราก็น้องนาราไปกินน้ำหนูก็ต้องเล่นได้นะสิก็หนูไม่เห็นใครเล่นหนูก็เลยหยิบมาเล่นสิคะ
นารากับพี่เหนือไหนมาอยู่ด้วยกันสิ นี่ลุกขึ้นพี่เหนือลุกขึ้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนี่ย จะโดนทำโทษนะไม่เอาไม่ผลักกันหยุด หยุดนะคะ หยุดนะ จะสู้กันใช่ไหมอยากจะสู้กันใช่ไหม แม่มีวิธีสู้หยุดก่อนเอามือไว้ข้างหลัง อ่ะนาราพี่เหนือตามคุณแม่มานี่เลยมาค่ะ แม่จะให้ อยากสู้กันดีนะ มาค่ะมาค่ะ อ่ะ มาหยิบเอาคนละกระบอกเลย
เอาของมาทำไม
อ่ะหยิบคนละกระบอกเราจะใช้ปืนฉีดน้ำ เล่นกันเพื่อเราจะได้คลายความร้อนโมโหลดลงน้ำจะทำให้เราเย็น อ่า spiderman กับ the Hulk สู้กันเลย เย็นยังเย็นยังเย็นยังใครเปียกสุดใครเปียกสุดใครเปียกสุด
สลับกัน
สลับกันพี่หนาเย็นลงยัง
เย็นลงแล้วค่ะ
ยัง
นาราล่ะคะ
เย็นเหมือนกันค่ะ
อ่ะเย็นเหมือนกันเดี๋ยวเมื่อกี้ทะเลาะกันเราควรจะทำยังไงกันคะ
ขอโทษ
โทษกันค่ะ
อ่าทำดีๆอ่ายังไงคะนารานารา
พี่เหนือขอโทษค่ะ
ทำยังไงคะ
น้องขอโทษ
อ่ากอดกันก่อนกอดกันก่อนนี่รักกันรักกันไหนรักกันก่อนรักกัน ทีหลังอย่าทะเลาะกันอีกเข้าใจไหมคะ โอเครักกันพี่เหนือก็เหมือนกันเข้าใจไหมคะ
ใช
อ่าแม่ให้เล่นเลยเดี๋ยวแม่ไปนั่งดูนะคะ
่
สำหรับคลิปนี้เป็นแค่
การแสดง
เป็นแค่ละครนะคะละครที่พี่น้องเวลาทะเลาะกันจะแม่จะมีวิธีทำยังไงให้พี่น้องไม่ทะเลาะกันเข้าใจไหมคะวิธีนี้ก็คือ แม่ใช้ปืนฉีดน้ำใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนทุกคนก็อารมณ์ร้อนแล้วก็ทำให้ ทะเลาะกันใช่ไหมคะแม่ก็เลยใช้วิธีนี้เพื่อจะให้ให้พี่เหนือกับน้องนาราได้เล่นกันแล้วก็อารมณ์เย็นขึ้นนะคะแต่มันมีมันมีอีกนะมีอีกวิธีใช่ไหมที่แม่เคยสอนพี่เหนือบอกว่าถ้าโมโหกันต้อง
นับหนึ่งถึงสิบ
อ่าโอเคแล้วมีวิธีอะไรอีกคะนารา
มีวิธีการ
ให้อะไรคะถ้าทะเลาะกันให้
สงบ
สงบแล้วทำไงต่ออีกคะ
ตั้งสมาธิ
โอเคก็คือเราก็เดินออกจากตรงนั้นไม่ทะเลาะกันนะคะโอเคแล้วแต่ว่าพี่เหนือจะใช้วิธีไหนแต่วิธีแม่ดีไหมคะ
ดีมาก
ได้เย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่
อ่าสู้กันเลยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาและน้องนาราด้วยนะสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนู บายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสู้กันเลยค่ะสู้กันเลยยิงเลยพี่เหนือจัดการจัดการ <laughs> น้ำหมดหรือเปล่า